สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ ขายดีไม่แพ้น้ำยาไล่หนูจิ้งจก เพราะว่าไม่แพ้น้ำยาไล่หนูกับแมลงสาบก็คือตัวนี้นะคะ น้ำยาสีส้มสามารถไล่จิ้งจกงูหรือว่าตุ๊กแกได้ แล้วก็ยังไล่สัตว์ที่เป็นลิ้นสองแฉกได้นะคะ พวกตะกรวดหรือว่าวรนุชนั่นเองนะคะ ขวดนี้ไม่มีพิษมีภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่า ทำจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ส่วนผสมของคนนี้ก็คือ
หนูจะ ให้คุณผู้ชมดูนะ
เอาแม่ รีวิวก่อน ขวด <laughs> ป่วน ขวดนี้นะคะ
ให้ดูหน้าเหรอ
เอาเป็นว่าใครสนใจสั่งที่มาใต้เม้นคุณแม่นะคะเอามาบอกเบอร์คุณแม่ใหม่ มาบอกเบอร์คุณแม่
แปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
โอ้ยไม่ได้นะคะ เอาใหม่นะคะคุณผู้ชมศูนย์แปดเจ็ดหกเจ็ด
ศูนย์แปด เดี๋ยวก็ ศูนย์แปดเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดศูนย์
ศูนย์ห้าเมมไลน์คุณแม่ก็ได้นะคะทักคุณแม่มาคุณแม่ส่งฟรี
ห้า ด้วยดูพี่อา
พัสดุทั่วไทยแล้วก็โปรเดือนนี้สุดคุ้มมาก
คุณผู้ชมดูพี่อามาพี่อามาเลยดิ